สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆ มา DIY ใบตัดหญ้าเก่า เราจะนำมา DIY ให้มันใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้มันเป็นใบตัดหญ้าที่มี เขาเรียกว่ามีเม็ดนะ เม็ดคาร์ไบด์นะเพื่อน ตัวเม็ดคาร์ไบด์มันหมดคมแล้ว ทีเนี้ย ถ้าหากเราจะเอาไปเจียเนี่ย ด้วยองศาของฟันใบมีดเนี่ย เราเคยเจียแล้วเอาไปใช้งานแล้ว มันได้แป๊บเดียว คมมันก็ไม่คม มันตัดหญ้าไม่เข้าแล้ว หญ้าของเราเนี่ย เราเอาไว้ตัด เราทำเป็นแปลงเลย แปลงหญ้าเอาไว้ตัดให้วัวโดยเฉพาะ ปัญหามัน โอ้ ผมทำมาหลายหลายตัวแล้วนะ เม็ดคาร์ไบด์มันหมด แล้วก็เอาไปเจียเนี่ย เจียโดยไม่ได้แต่งฟันอะไรเลยนะเพื่อนนะ มันใช้ได้แป๊บเดียวครับ ข้อเสียของมัน ทีนี้เราจำเป็นต้องมาแต่งฟันนะ แต่งฟันให้มันแหลม ตัวนี้ถ้าหากเราแต่งให้มันแหลมเนี่ย มันสามารถใช้ได้อีกยาวๆ เลย เวลาตัดเนี่ย เราก็สองครั้งต่อการเจียหนึ่งครั้งนะ ตัดสองครั้งเจียหนึ่งครั้ง หรือว่าถ้าใครอยากให้คมแบบอันนั้นเลยก็เจียก่อนเอาไปตัดทุกครั้งนะ ผมก็จะใช้หินเจียลูกหมูของเรานี่แหละตัดออกครับ มันก็จะเป็นฟันแหลมครับทีเนี้ย มันสามารถเจียได้ทีเนี้ย ก่อนใช้ก็จะเอาไปเจีย เจียก็ค่อยเอาไปใช้ ก็จะตัดประมาณครั้งถึงสองครั้งก็จะนำมาเจีย ใบเก่าของผม โอ้ มีเป็น 10 ครับ ผมจะทิ้งก็เสียดายเนาะ ก็คิดวิธี ก็เลยได้วิธีนี้แหละมา หลังจากนั้น โอ้ ไม่ได้อันนั้นเลยทีเนี้ย ของใหม่ยังไม่ได้ซื้อเลยนะ ใช้ของเก่ายังไม่หมดเลย เราตัดไปเราก็เจียไปนะ เราก็เจียไปจนกว่าฟันมันจะหมดนะ ตัวไหนที่มันเป็นแผ่น แผ่นไม่มีรูแบบนี้นะ เราก็ทำจน โอ้ ใกล้ความโตของวงมันอะน้อยอะ กว่าจะได้เปลี่ยนตัวใหม่เนาะ แต่ถ้ามันมีรูแบบนี้นะ ใบตัดมีรูแบบนี้ เราก็เอาแค่พอให้ฟันมันหมด เราก็พอครับ เราก็เปลี่ยนใบใหม่ครับ ใบเก่ามันเหลือเยอะครับตอนนี้ <laughs> เอามา DIY เนี่ย ใช้สุดคุ้มครับ ตัดหญ้าให้วัวเนี่ย โอ้ เราตัดเยอะๆ นะ ตัดบ่อยด้วย ตัดทุกวันนะ เอาง่ายๆ เช้าเย็น เราก็เจียลับคมมันครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีประหยัดครับ เราไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับ ปัญหามันจะมักจะเกิดจากใบตัดราคาถูกครับ เม็ดคาร์ไบด์มันก็สึกหรอเร็วเนาะ เราก็มาจับแปลง DIY แบบนี้เลย ใช้ได้อีกยาวทีเนี้ย ไม่ต้องไปซื้อใหม่แล้ว คุ้มด้วยครับ เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ สายตัดหญ้าให้วัวนะ เผื่อจะได้ประหยัดงบประมาณในการซื้อใบตัด